เฮ้ยน้องสวัสดีโอ้ยเออสวัสดีสวัสดี
นี่คือคู่ชิงนะครับนี่คือคู่ชิง
ปกติผมไม่ถามฟุตบอลครับวันนี้ต้องขอให้ให้พี่เขาก่อน
เหมือนอย่างเราได้คิดวางกันไว้นะครับ STB เป็นทีมเต็งนะครับ
เออได้ได้ ห้ามเลยห้าม
ผ่านมาถึงรอบชิงนะครับ
ซิ่งเลย
ส่วนเอสเค Academy นะครับ
เป็นรอบชิงชนะเลิศ ระหว่าง เอส เค กับ STB Academy
มาถึงรอบนี้ได้สุดยอดครับสุดยอดครับ
ที่สนามดูยูไนเต็ด ฝ่าฟันมาตั้งแต่เช้า จนถึงรอบชิง ระหว่าง เอส เค กับ STB Academy อันนี้อาจจะดึกหน่อยนึง
ฮัลโหลครับนี่คือคู่ชิงนะครับ กรรมการเราใช้
เฮ้ยต้นเสียง F STB อยู่ไหนเนี่ยต้นเสียงเด็กๆเมื่อกี้เนี่ย
อาจารย์โดดครับ อาจารย์โดดครับ กรรมการเราใช้กี่คนนะครับ ในรอบชิงชนะเลิศครับ
อีกอ่าใช้สองคนนะครับเนาะ
ใช้ใช้สองคนนะครับใช้สองคนนะครับ
กี่คนอ่าต้องใช้สองคนนะครับ จะได้ชัดเจนนะ
ครับชัดเจนนะครับ
จะได้
คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
เพราะว่าผู้ปกครองดูอยู่เป็นร้อยๆคนเนี่ย
ครับผม
เจ็ดตัวผู้เล่นแรก
เอาครับลงแล้วครับ
ชิงชนะเลิศนะครับ จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ STB Academy พระรามเก้าครับ
ก็จะมีเจมส์ไมคอนออมสิน อาชิ ประตูก็จะเป็นแดเนียล
กับ เอส เค Academy นะครับมาจากหทัยราษฎร์นะครับคู่นี้นะครับ
มีบอสปันปัน กาย
ผ่านมาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
สามด้านหน้าก็จะเป็น
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
เจมส์
ดีมทีมครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ
อาชิแล้วก็ออมสิน จริงๆเคย
เรามาดูความมันนะครับ คู่นี้ แข่งขันกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็รอกรรมการต้องสองคน
เหลือสองทีมสุดท้ายที่จะเข้าชิงกันนะครับ ดูความเป็นหนึ่งนะครับ
เออ ผมยาวๆไปครับ
ตอนนี้ก็ยังรอกรรมการ
ก้าวไกลไปด้วยกัน
ใช้กรรมการสองคน
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศครับกับการแข่งขันในวันนี้ครับ เยาวชนดีมทีมครับครั้งที่หนึ่งสนามดูยูไนเต็ดเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เสื้อสีน้ำเงินครับได้แก่ทีม STB Academy วันนี้เขามาชิงกับ เอส เค Academy นี่คือรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เกิดไม่เกินพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ กว่าจะเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับท่านผู้ชมครับน้องๆลูกหลานครับ ไม่จะแพ้หรือชนะไม่ต้องไปใส่ใจครับคุณรู้ไหมว่าทุกทัวร์นาเมนต์ทุกการแข่งขันกว่าจะเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้จะมีคุณแค่สองทีมเท่านั้น ซึ่งวันนี้เป็น เอส เค และก็ STB
สรุปแล้วใช้กรรมการคนเดียว ในแมตช์รอบชิง
เริ่มแล้ว งานนี้นี่คือคู่ชิงชนะเลิศนะครับ STB ครับหมายเลขแปดเป็นธนพัฒน์หมายเลขสิบสามนี่กรวิทย์หมายเลขเจ็ดพานุพัฒน์ หมายเลขสองนพคุณหมายเลขหก พานุพงศ์หมายเลขสิบสอง
ถ่ายไว้ด้วยครับไลฟ์สดไลฟ์สดไปด้วยนะครับถ่ายไปด้วย
อะไรเนี่ย คัมมินหมายเลขสามวีรพัฒน์หมายเลขแปดกิตติภพหมายเลขสิบสี่วิศลุตหมายเลขเก้าครับภูมิน หมายเลขสิบ ไมคอน หมายเลขสิบนี่คือไมคอนตัวที่ที่ที่ไปเตะชนเสาชนคานในรายการซุปเปอร์เทนใช่ไหมเอออาจารย์เอามาอีกตัวหนึ่งผมอ่านไม่ออกอาจารย์อ่านแทนผมได้ไหม
เออมา
ไม่ไม่ไม่แข็งแรงแต่รายการเขาเขียนสวยแหละแต่สายตาผมไม่ดี หมายเลขสิบเอ็ดชัยวัฒน์ครับหมายเลขหนึ่งผู้รักษาประตูเป็นพงศพัฒน์และหมายเลขสิบห้าคือแดเนียลครับ
ไปแล้วครับเบอร์สิบเอ็ด
ส่วนชื่อของ เอส เค นี่ก็จะประกอบไปด้วยน้องไม้น้องอาทิน้อง แบงค์ น้ำแข็งโฟกัสน้องอาร์มน้องบิ๊ก โก ไอเอาเท่าที่อ่านออกแล้วกัน เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่เขาเขียนครบแหละแต่ผมอ่านไม่ออกสายตาไม่ดี ส่วนในในสนามสองนี่เป็นการแข่งขันคู่พิเศษนะฮะทางด้านของตูนวนครครับพบกับทางด้าน
โอ้โห
ของ
เกือบเข้าเว้ยแป๊บเลย
ของอาจารย์
STB เนี่ยเขาต้องให้นำก่อนนะตามหลักแล้ว ถ้านำกึ๊บเนี่ยมันจะทำ
ลูกหนังภูทรติดล้อฮะ
ปึ๊บเลยครับเขาเรียกว่าเครื่องร้อนช้านิดนึง ครับ น้ำหนักก็ไปเอามาสิครับเดี๋ยว
พอดีตั้งแต่เช้ามาน้ำหมักชีวภาพผมผมไม่ได้ดื่มเลยเพราะว่าได้ถึงเวลาแล้ว
เอา
ผมจะเป็นคนที่ดื่มน้ำหมักชีวภาพทุกวันเวลาประมาณหกโมงเย็นนะฮะและตอนนี้ก็ได้และต้องขอขอบคุณพี่ตูนวนครครับที่ผม
บอลยังอยู่ที่เอช เค เอช เค ให้มาเบอร์แปด
จะต้อง จะต้องดื่มน้ำหมักชีวภาพตามเวลาของผมนะฮะ
บิ๊กมาอยู่ที่เบอร์ยี่สิบ
น้ำหมักชีวภาพนี่มันจะมีหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อตาเสือตาช้างนะฮะเลือกดื่มเอาละกัน
เจอที่บอส ไมคอน อ่าลูกนี้
หมักไว้นาน
เอช เค ได้ฟาวล์
ครับขวัญเตะทีมไหนเนี่ยขวัญ เตะมาเตะทีมอะไรเตะเตะยัง เอาละครับเข้าไปในสนามครับคู่ชิงชนะเลิศวันนี้กับการแข่งขัน
เอส เค เล่นเร็ว
อะคาเดมี่เยาวชนทีมทีม
เฮ้ย
เนี่ย
ลุ้นนิดหน่อยครับ วันนี้ก็ ต้อง
อะคาเดมี่
ต้องฝากไว้ด้วยนะครับเนี่ยครับ
นี่ดีทีมครับทีม
เรื่อง ตรงนี้โอเคนะครับ ทั้งหมดผมดูแล้วนะครับ โอเคทุกเรื่องนะครับ แต่ว่าจะต้องปรับเรื่องเวลาสักนิดนึงนะครับ ให้รวดเร็วแล้วก็กระชับให้ตรงตามเวลาจะได้เด็กจะได้ไม่กลับบ้านดึกเนาะใช่ไหมครับ
ขอบคุณครับ
ฝากทางผู้จัดขอบคุณผู้จัดด้วยนะครับนี่ เยี่ยมยอดมากครับ
ปกติจริงๆแล้วถ้าเป็นบอลเด็กๆอย่างนี้นะครับพี่โต
ฮะ อะไร
ที่ผมจัดมาเนี่ยก็จะเลิกประมาณสี่ห้าโมงเย็นเพราะว่า
ครับใช่ครับ
จะต้องจะต้องไปส่งลูกๆหลานๆแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับทุกคนพ่อแม่มาด้วย
ก็ ต้องต้องต้องบอกไปสักนิดนึงครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะนาน
ครับ
เอสเคได้ฟาวล์
ไปนิดนึง นะครับสำหรับผมโตนวนครมันอยู่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะคนบ้านอยู่นี่ครับแต่ว่า
เอาเลยผมเป็นคนทางนี้คนแถวนี้
ผมไม่ใช่คนแถวนี้ครับคนอยู่นี่เลยแหละ
เอาละครับแม่
เอาไปน้องโลก ไปไหนๆก็ไหนๆยาวไปอ่ะ อย่าเบียดครับ
STB ได้ฟาวล์
ครับพ่อแม่ก็เข้าใจครับลูกอยู่
ลูกนี้
ภาระปักปังไม่ได้แล้วครับต้องลุ้นอย่างเดียว
บอลไปอยู่ที่กาย
เฮ้ยไม่ได้แล้วครับผมคนชัดเจนครับเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเขาท้าครับผม
กายให้ไปที่ออมสิน ออมสิน แหมลูกนี้
นี่คนชัดเจน
แหมลูกนี้ฟาวล์ STB ได้ฟาวล์
เอาละครับลูกนี้เป็นลูกฟรีคิกของทางด้าน
บอลอยู่ที่ไมคอน
STB ไมคอนเปล่า ถ้าเป็นไมคอนไอคนนี้นะครับที่มันไปเตะในซุปเปอร์เทนที่มันเตะชนไอ เสาชนคานอะไรที่มันกำหนดอ่ะ ถ้าไม่มีคนบังมันปั่นเข้าเลยนะนั่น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 ว่าแล้วเห็นว่าเห็นว่า เอ้ยมึงปั่นมาในทีวีเลยอ่ะ
อ่ากายลูกนี้สะบัดบอลแม่บอลเหินข้ามคาน
เอา ทำเป็นเล่นไปแล้วที่ในทีวีซุปเปอร์เทนไปเปิดดูใน YouTube ได้นะเขาจะเอาอะไรไปบังไว้ในโกตามที่น้องเขาต้องการมันเตะโดนเฉยเลยอ่ะ
เอส เค ได้ลูกเตะขึ้นมา
เก่งจริงๆ แต่นี่คือการแข่งขันมันต้องมีคนป้องกันฮะ
เฮ้ย ผมซุปเปอร์เทนคนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ประตูผมให้ลูกชายเลยนะซุปเปอร์เทนเหมือนกัน
นี่ผู้รักษาประตูหมายเลขสิบห้า
เออเนี่ยรายการนี้เหมือนกันเนี่ยตัวร้ายเลยเนี่ยที่รับเชิญเนี่ยนี่ดูดูดู
อ่าตัวนี้ บอลให้มาไม่ค่อยดีของ เอสเค
แดเนียลครับแดเนียลยกมือนี่ ไม่ไดีน ไม่ไดีน
บอลให้ไปที่ไมคอน
ครับผม แดเนียลนี่สุดยอดมากครับนี่ก็ผ่านรายการมาแล้วครับคู่กันกับตัวเล็กนั่นแหละครับ
ไมคอนดึงจังหวะ ยังหาเพื่อนที่จะให้
เบอร์อะไรครับพี่โต
เบอร์ ประตูประตูใส่เบอร์สิบห้านี่แหละ
บอลลูกนี้ให้ยากไปไหมยังได้ออมสิน
เบอร์สิบห้าแดเนียลเหรอ
สุดไปแล้วจ้า
ทำไมมันชื่ออย่างนี้เป็นคนไทยอ่ะ
ออมสินแหมกระชากออกไปจนสุดเส้น
คนไทยครับลูกครึ่งครับไทยพ่อเป็นไทยแม่เป็นไทยครับ
ลูกคือควบสองหรือเปล่า
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ควบสองบวกสิบอีกโอ้กูไม่เอาด้วยละดูน้ำกูก็หนีจากละ สำหรับดาวซันโวตอนนี้อยู่ที่เจ็ดลูกครับหมายเลขเก้าของทีมฟีฟ่า ฟีฟ่าอะคาเดมี่อยุธยาครับหมายเลขเก้ายิงไปที่เจ็ดลูกใครอยากได้ก็ยิงให้มากกว่ามันแล้วกัน
บอลให้ไปที่เจมส์
โอ้โหตอนนี้สูงสุดที่สี่ลูกครับ
แหมบอลยังเก็บไม่ได้
เดี๋ยวจะให้ทีมชาติเป็นคนมอบถ้วยให้นะครับ
คู่ชิงตอนนี้ก็มีทางด้าน STB STB นี่มีเบอร์สิบสามครับยิงสี่ลูก
ปันปัน
ส่วน เอส เค สูงสุดก็คือเบอร์เจ็ดสิบเจ็ด สี่ลูก
โอ้โห สมแล้วที่เป็นเต็งหนึ่งครับดูครับพักสนามเลยครับ ไม่ได้ลำเอียงนะครับพอดี นิดนึง เฮ้ยพี่ส่งแกแกไปภาคฝั่งนู้นเลยไหม
เอาเถอะ เอาที่เธอสบายใจแล้วกัน
แกไปภาคฝั่งนู้นเออแล้วก็ฉันภาคฝั่งนี้ไป นี่ก็เป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลฝั่งนู้นนะครับไม่ใช่เขตพื้นที่ผมนะครับผมเลยพูดอย่างนี้ได้ เฮ้ยจริงเหรอ เรียบร้อย สมแล้วครับเต็งหนึ่ง
สตาร์นี้คือหมายเลขสิบครับผมดูตั้งแต่เช้าแล้วครับผมชื่อว่าอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ไมคอนยิงขึ้นให้เพื่อนนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
เดี๋ยวดูชื่อก่อนไมคอนอะไร
สุดยอดครับ
หมายเลขสิบครับเปิดประตูในคู่ชิงวันนี้ไมคอน ดักลาส
Super Ten Super Ten ผมรู้อย่างเดียว Super Ten อย่างเดียวผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก็ พ่อมันก็อยู่บราซิลแม่มันก็อยู่บราซิล
ดักลาสครับเบอร์สิบดักลาสอย่างเดียวเลย
ฮะอะไรนะ มาจะมาแม่ลูกนี้ อย่า นำหนึ่งศูนย์ยังไม่ได้แชมป์นะแค่ผู้นำนะยังไม่ใช่ผู้ชนะนะ
ไมไมคอนเบอร์สิบเหรอพ่อเขาชื่ออะไรนะ ดักลาสครับนั่นแหละครับเบอร์สิบครับพ่อเขาชื่อดักลาสครับ
อ๋อ
ครับเป็นกลางหน่อย ครับพ่ออยู่ไหนมาไหม อยู่ราชบุรีครับพ่อไม่มาพูดไปเลยครับ แล้วเพื่อนๆเอาไปล้อด้วยเด้อ ดักลาส วันนี้แหละชื่อพ่อชื่อแม่รู้จักหมดนะครับเอาเลี้ยงไว้
หมายเลขสิบสี่ครับต้องเข้าไปที่
ก็ผ่อนคลายความเครียดไปนะครับเพราะว่าบางทีก็อาจจะเครียดกันบ้างนะครับเพราะมันดึกนิดหน่อยนะครับ
ไมคอน ดึงคืนเข้าไปไม่สุดไม่เข้าไปไม่ปล่อยลูกนี้นั่น
ทำอะไรทำอะไรเนี่ย
ครับ สนามสองนี่คือ
ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปดูหรอกสามสองเนี่ยพวกกัน
เตะ ระหว่างทีมโตนวนคร
เออพวกกัน
กับ ลูกหนัง ติดล้อครับของพี่ชวลิต
ฮะ โอ้โห เชียร์ลูกนะครับใจไม่เคยเชียร์ขนาดนี้นะครับ ปกติเงียบกิ๊บเพราะว่ามีแต่ผู้ใหญ่มาเตะผมก็ชอบช่วยอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เข้าข้างครับผมชอบส่วนตัว
ก็
นะครับชอบส่วนตัว ตั้งแต่เช้าเลยครับ
มาถึงวันนี้
ก็ให้ลุ้นตลอด
ยังครับยังแค่หนึ่งศูนย์นะ
เป็นไรครับ คุณแม่เป็นไรมาอุ้ยอ้ากับผมได้ไงเนี่ย ผมก็เสียวนะเออ เนี่ยอุ้ยอุ้ยอยู่เนี่ย
ผมนะนะพี่โต อิจฉาจังเลยผู้ที่มีความเสียวนะผมนี่ไม่เสียวมาตั้งหลายปีแล้ว อายุก็แค่นี้เอ้ยกูเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไง มาแล้วครับทางด้านของ STB จังหวะนี่ครับมา เอส เค สูตรไหน
ชี้ support ด้วยชี้
เอาเลยนั่นแหละพลาดตรงนี้เอาเลยนะอ่ะ
เจมไม่แดงเจม
เอสเคมาที่
เกมรับเจมช่วยกัน
หนึ่งครึ่งตามหลังนะลูกนะ นี่คือครึ่งแรกนะครับลองไหมลองไหม
นี่ครับ
ออกด้านขวา
สจก๊อฟยืนอยู่ด้านด้านซ้ายเลยคอยดูครับนี่ครับ
ไม่ต่อบอลดีครับ เอสเค เปิดมาแม่โอ้โห เข้ามือแดเนียลฮะ
รอแดเนียลไม่เฝ้า
แดเนียลแดเนียลไม่ใช่แดเนียล ไม่ใช่แจ็คแดเนียล ไอ้ยี่ห้อเหล้ากับชื่อเด็กให้มันชัดเจนด้วยนะครับพี่น้องครับ
อ่านว่าอะไรนะพี่โต
ฮะ
ออกเสียงไงนะ
save ด้วยเล่น safe safe หน่อย
แดเนียลไม่ใช่แดเนียลเออเดี๋ยวมันเยี่ยวนะบอกให้เออ
แดเนียลเหรอ ไม่รู้เห็นเห็นเขียนให้ผมสระเอนอหนูสระอียอยักษ์ลอลิง
นะครับ เออเธอเธอเนี่ยสุดยอดแล้วเนี่ยเอา
เอาครับมาที่หมายเลขสามของ
โอ้โหเหมือนตะวันสีปานเลยเลขสามเนี่ย
หน้าตาเหรอ
ครึ่งบอล ครึ่งบอลไปครึ่งบอลมาเนี่ยแล้วก็ส่งให้เขา
ปั่นให้เสียงกันดิให้เสียงกันดิ
โอ้โหไปแล้วเว้ย ไป
โอ้ย
ไป
เออไอ้คอนลุกเร็วๆคอน
ตอนนี้ของทางด้าน ก็ขอบคุณจริงๆครับที่รอมอบรางวัลให้กับพวกเราทั้งสำหรับการแข่งขันวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่ดุสิตเฉลิมแสนพี่ตะวันศรีปานหรือว่าพี่สุชินพันธ์ประภาสครับอีกสักครู่จบคู่นี้เราจะทำการมอบรางวัลฮะการแข่งขันตอนนี้เสื้อสีน้ำเงินครับนำอยู่ หนึ่งศูนย์ จากทีม เอส
เต็มเต็มหุ่นเลยครับลูกนี้
ทีบี Academy ครับ
ถ้าเข้าไปยิ่งขนาดไหน
ฮะ
ขนาดง้างเท้ายังอีขนาดนี้เลยผมว่า ลูกคนไหนครับลูกคุณพี่คนไหนครับ หรือว่าหลาน หลานลูกนี้ต้องหลานแล้วล่ะครับถ้าพี่
อย่าไปดูถูกเขา
แซน save หน่อยแซน
รุ่นนี้ก็มีลูกได้ก็เอากัน
กล้ากล้าแข่ง
ปกติไม่เคยฮะ
เอส เค โอ้ อันนี้คืออะไรจ๊ะ ฟาวย้อนหลังเหรอ หนึ่งศูนย์ครับทางด้าน STB ในชุดเสื้อสีน้ำเงินขึ้นนำ
มากปันดีมากปันไม่ต้องให้บอกปันเออ
เอส
ลงไปช่วยเกมรับ
เค Academy ในชุดเสื้อสีเหลืองนี่คือครึ่งแรกฮะ อาจารย์เป่าลูกนี้คือฟาวย้อนหลังใช่ไหมอาจารย์ อ่า เหนียวอะไร มาตั้งมาแพ็คแล้วลองเน้นลองวัดความคมของ เอส เค ไปโอ้โหลูกนี้
ปันเล่นต่อดิปันยิ้มหน่อยดิปันยิ้มต่อดิเดินเลย
เสื้อสีเหลือง เอสเค ฟาว
เล่นต่อปันยิ้มหน่อยลูก
ภาษาอังกฤษนี่ฟาว ถ้าภาษาอีสานบ้านผมแปลว่ารีบนะฮะไม่คนละอย่างนะ ฟาวฟาวในสนามฟุตบอลแปลว่าจะต้องตั้งจุดใหม่ ถ้าเป็นทางบ้านผมฟาวนี่ให้รีบเลยนะ ถ้าไม่งั้นได้เรื่องคุยกันเลยนะ
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
ไปไหมครับมาแล้วทางด้านของ
หนีแล้วไปโอ้โห
โอ้โห สกัดสกิดนิดเดียวครับ
เดี๋ยวผมขอย้ายที่แป๊บนึงนะครับเพราะว่าผู้ปกครองตรงนี้โอ้โหน้ำลายเต็มหัวผมแล้วครับไปก่อน
ฮะ
ไม่ได้แล้วครับตรงนี้คุณย่าคุณยายเขา ไปก่อนแล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนมุมมาทางนี้
ต้องดูต้องดู
โอ้โหไม่ไหวเลยครับเสียงปั๊บเลย
มาใหม่ครับเอาละจังหวะนี้สวนกลับมาของทางด้าน เอส เค เอส เค มีโอกาสได้จบไปวิ่งจีมาเลยแล้วครับมาเลยที่สามเราซัดลูกนี้จับลูกนี้มา โอ้โห ถ้าเป็นการขายก็เรียกว่าดำเนินการเสนอการขายในที่สุดครับแต่ปิดการขายไม่ลงครับแม่ลากลูกมาจากนครนายกเปิดไปสุดท้ายจบลูกนี้ไม่ตรงกรอบมีโอกาสครับมีโอกาสสำหรับทางด้าน เอส เค ใกล้เข้ามาแล้ว ไปใหม่หมายเลขเก้าครับของทางด้าน STB เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศนี่คือคู่ชิงชนะเลิศในวันนี้นะฮะ สมควรทุกอย่างเป็นไปแบบได้เหมาะสมจริงๆหมายเลขเจ็ดครับของ เอส เค เอส ซี พี ผลไป
ไปแล้วลูกนี้ ไปแล้ว
ตินฉาไปติน
ยังไงยังยังยังได้ต่อโอ้โห
แม่ลูกนี้ เข้าข้างหลัง
ตัวเล็กเล็กพริกขี้หนูจริงครับลูกนี้
เข้าข้างหลังครับลูกนี้ เข้าข้างหลังในสนามฟุตบอลนี่ฟาวทุกกรณีนะฮะเพราะว่าจะทำให้ เพื่อนร่วมแข่งขันนี่อาจจะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นได้เพราะว่าเขาไม่เห็นดูลูกฟรีคิกลูกเตะกินเปล่าครับของทางด้าน STB Academy ลูกนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับ ลูกนี้ครับรัศมีเดียวกันกับพี่วังยิงยิงเกาหลีสมัยนั้นฮะจำได้ไหมคนที่เกิดรุ่นรุ่นกับผมอ่ะ
ใครยืนอ่ะใครยืน
ที่ยิงสุ่มสี่สุ่มแปดไป
ใครยืนใครใครยืน
ธวัชชัยอ่อง
เหรอ
ดำรงอ่องตระกูลไง
อ๋อ
ที่ยิงสุ่มสี่สุ่มแปดมันมาเช็ดคานเข้านะไง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละยิ่งยืน
อย่าไปยกตัวอย่างใด
ยืนอยู่คู่กับดุสิตเฉลิมแสงจำได้ไหมแม่
มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเข้าจริงว่ะโอ้โห
เอ้าที่ยืนคู่กับดุสิตเฉลิมแสงน่ะแล้วพี่วังนี่มันซัดตูมเข้านั่นน่ะสุ่มสี่สุ่มแปดวัดตัวเข้าเฉยเลย จำได้ไหม เออจำได้แสดงว่าเกิดมานานแก่แล้ว เอาละครับในสนามครับพี่โตมาใหม่ เอส เค ที่สู้ในวันนี้นะมีโอกาสเปิดนี้มาใหม่ครับเข้าทางแต่เอวมาเลยยี่สิบเอว
เฮ้ย โอ้
จับหน่อย
ย ไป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 เลยโอ้โหแม่งเคลียร์แม่งออกนอกได้แล้วกู
แม่สนุกจริงๆครับตอนนี้ไม่มีอะไรให้วัดดวงแล้ว
โอ้โห
วัดกันเลยครับ เปิดหน้าแรกหมัดกันแล้ว มาที่ เอส เค เสื้อสีเหลืองๆตามหลังอยู่ศูนย์นะครับนี่คือเวลาแรกไปที่ผู้รักษาประตูเปิดออกด้านขวาสบายๆครับต่อบอล ต้องยอมรับครับว่าทั้งสองทีมเล่นการต่อบอลนี่ และก็ผู้ฝึกสอนที่สอนได้สุดยอดเลยเอาละลูกนี้ลงมาทางด้าน เอส เค จบได้ไหมลูกนี้ล็อกกันจังหวะแล้วก็ แม่เล่นหลายจังหวะไปครับลูกนี้ตัดสินใจไม่เพียงพอฮะ
เมื่อกี้บอกแล้วให้มาดูลุงลุงก็เล่นหนึ่งสองถึงหนึ่งสองถึงใช่ไหม
ใช่โอ้โหพี่ตะวันยกลูกนะให้พี่ก็พี่ฝอยทองยิงนี่แกโดดมงได้สวยมากเลย
เออก็ยัง
มาใหม่ครับแล้วก็ไม่ ไม่ถึงครับเป็นไปที่
อ้าวหมดแล้วครึ่งแรก
หมด เวลาครึ่งแรกครับทางด้านของ STB ให้เกียรติขึ้นนำทางด้านของ เอส เค Academy ก่อน หนึ่งศูนย์ ครับในคู่ชิงชนะเลิศไปพักไปแก้เกมกันมาครับสำหรับทางด้านของ เอส เค แล้วกับอีกสิบห้า